สวัสดีค่ะ เพจดาไทยทอล์คค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำมาม่าแห้งนะคะ สูตรเกาหลีนะคะ ใส่ชีสเยิ้มๆกันนะคะ เพื่อนๆทำเยิ้มนิดนะคะ ก็ลองดูนะคะ ทีนี้เราก็ลวกให้มันนิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมานะคะ เพื่อนๆพักนะคะ บางท่านอาจจะชอบกรุบๆนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบนิ่มหน่อยนะคะ และพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะจ๊ะ ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ก็4แผ่นนะคะสำหรับง่าย ไปดูกันเลยจ้า ค่ะมาม่าแห้งสูตรเกาหลีชีสเยิ้มๆนะคะ วันนี้เราจะทำ4ห่อนะคะเพื่อนๆเยิ้มนิดนะคะ ก็ลองดูนะคะ ทีนี้เราก็ลวกให้มันนิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมานะคะเพื่อนๆพักนะคะ ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ก็4แผ่นนะคะสำหรับเยิ้มๆนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาน่าทานมากค่ะทุกคนนะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ทำทานกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบค่ะ อย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะ ไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยนะคะ บางท่านอาจจะชอบกรุบๆนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบนิ่มหน่อยนะคะ เย็บนะคะ สัก2นาทีนะคะ ทุกคน เมื่อชีสละลายนะคะ ก็จะได้มาม่านะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มาม่าแห้งนะคะ สูตรเกาหลีชีส สวัสดีค่ะ เพจดาไทยทอล์คค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำมาม่าแห้งนะคะ สูตรเกาหลีนะคะ ใส่ชีสเยิ้มๆกันนะคะ เพื่อนๆทำไงมาม่า4ห่อนะคะ ก็ห่อละแผ่นพอดีนะคะ ทุกคนแกะออกนะคะ แล้ววางบนเส้นมาม่าของเรานะคะ ที่เราคลุกเคล้าในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปมาม่า4ห่อนะคะ ก็ห่อละแผ่นพอดีนะคะ ทุกคนแกะออกนะคะ แล้ววางบนเส้นมาม่าของเรานะคะ ที่เราคลุกเคล้าในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ก็4แผ่นนะคะสำหรับและพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะจ๊ะ แล้วก็เปิดเครื่องปรุงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ใส่เครื่องปรุงนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทุกสิ่งทุกตั้งน้ำนะคะ ให้ร้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเอาเส้นนะคะ ไปลวกนะคะ นี่เลยจ้านะคะ ลวกให้นุ่มตามที่เราต้องการเลย นี่คือมาม่าที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นเครื่องปรุงพร้อมน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆนั่นเองนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปลงมือเลยนะคะ บางท่านอาจจะชอบกรุบๆนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบนิ่มหน่อยนะคะ เยิ้มนิดนะคะ ก็ลองดูนะคะ ทีนี้เราก็ลวกให้มันนิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมานะคะ เพื่อนๆพักนะคะ ง่าย ไปดูกันเลยจ้า ค่ะมาม่าแห้งสูตรเกาหลีชีสเยิ้มๆนะคะ วันนี้เราจะทำ4ห่อนะคะเพื่อนๆร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ก็4แผ่นนะคะสำหรับ แล้วก็เปิดเครื่องปรุงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ใส่เครื่องปรุงนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทุกสิ่งทุกนี้คือมาม่าที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นเครื่องปรุงพร้อมน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆนั่นเองนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปลงมือทุกอย่างนะคะ ที่มาในมาม่านะคะ ไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาม่า4ห่อนะคะ ก็ห่อละแผ่นพอดีนะคะ ทุกคนแกะออกนะคะ แล้ววางบนเส้นมาม่าของเรานะคะ ที่เราคลุกเคล้าในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไป แล้วก็เปิดเครื่องปรุงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ใส่เครื่องปรุงนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มาในมาม่านะคะ ไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ เพจดาไทยทอล์คค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำมาม่าแห้งนะคะ สูตรเกาหลีนะคะ ใส่ชีสเยิ้มๆกันนะคะ เพื่อนๆทำไง แล้วก็เปิดเครื่องปรุงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ใส่เครื่องปรุงนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มาในมาม่านะคะ ไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนเข้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆให้เครื่องปรุงเข้าไปในเส้นมาม่านะคะ ถึงจะได้อร่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็นแผ่นชีสนะคะ เพื่อนๆที่หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ก็4แผ่นนะคะสำหรับอย่างนะคะ ที่มาในมาม่านะคะ ไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน แล้วก็คนนะคะ ให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เยิ้มๆนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาน่าทานมากค่ะทุกคนนะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ทำทานกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบค่ะนะคะ คนเข้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆให้เครื่องปรุงเข้าไปในเส้นมาม่านะคะ ถึงจะได้อร่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็นแผ่นชีสนะคะ เพื่อนๆที่หาซื้อได้ตามนี้คือมาม่าที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นเครื่องปรุงพร้อมน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆนั่นเองนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปลงมือเลยนะคะ บางท่านอาจจะชอบกรุบๆนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบนิ่มหน่อยนะคะย่างน้ำนะคะ ให้ร้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเอาเส้นนะคะ ไปลวกนะคะ นี่เลยจ้านะคะ ลวกให้นุ่มตามที่เราต้องการเลยร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเลยนะคะก็4แผ่นนะคะสำหรับอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคนเข้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆให้เครื่องปรุงเข้าไปในเส้นมาม่านะคะถึงจะได้อร่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็นแผ่นชีสนะคะเพื่อนๆที่หาซื้อได้ตามทางน้ำนะคะให้ร้อนนะคะเพื่อนๆแล้วเอาเส้นนะคะไปลวกนะคะ นี่เลยจ้านะคะ ลวกให้นุ่มตามที่เราต้องการเลยนะคะสัก2นาทีนะคะทุกคน เมื่อชีสละลายนะคะก็จะได้มาม่านะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะมาม่าแห้งนะคะสูตรเกาหลีชีสนะคะคนเข้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆให้เครื่องปรุงเข้าไปในเส้นมาม่านะคะถึงจะได้อร่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็นแผ่นชีสนะคะเพื่อนๆที่หาซื้อได้ตามเว็บนะคะสัก2นาทีนะคะทุกคน เมื่อชีสละลายนะคะก็จะได้มาม่านะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะมาม่าแห้งนะคะสูตรเกาหลีชีสอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะจ๊ะอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะจ๊ะนะคะคนเข้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆให้เครื่องปรุงเข้าไปในเส้นมาม่านะคะถึงจะได้อร่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็นแผ่นชีสนะคะเพื่อนๆที่หาซื้อได้ตามอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคนเข้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆให้เครื่องปรุงเข้าไปในเส้นมาม่านะคะถึงจะได้อร่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็นแผ่นชีสนะคะเพื่อนๆที่หาซื้อได้ตามนี้คือมาม่าที่เราแกะออกมาแล้วนะคะในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นเครื่องปรุงพร้อมน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆนั่นเองนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปลงมือเติมนิดนะคะก็ลองดูนะคะ ทีนี้เราก็ลวกให้มันนิ่มนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาออกมานะคะเพื่อนๆพักนะคะบางท่านอาจจะชอบกรุบๆนะคะบางท่านก็อาจจะชอบนิ่มหน่อยนะคะอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะจ๊ะเยิ้มนิดนะคะก็ลองดูนะคะ ทีนี้เราก็ลวกให้มันนิ่มนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาออกมานะคะเพื่อน พักนะคะอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยนะคะบางท่านอาจจะชอบกรุบๆนะคะบางท่านก็อาจจะชอบนิ่มหน่อยนะคะอย่างนะคะที่มาในมาม่านะคะไม่ต้องปรุงสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันกับเส้นมาม่าที่เราลวกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วง่ายไปดูกันเลยจ้า ค่ะมาม่าแห้งสูตรเกาหลีชีสเยิ้มๆนะคะวันนี้เราจะทำ4ห่อนะคะเพื่อนๆง่ายไปดูกันเลยจ้า ค่ะมาม่าแห้งสูตรเกาหลีชีสเยิ้มๆนะคะวันนี้เราจะทำ4ห่อนะคะเพื่อนๆแล้วก็เปิดเครื่องปรุงนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ให้หมดเลยนะคะทุกคน ใส่เครื่องปรุงนะคะน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะทุกสิ่งทุกสวัสดีค่ะเพจดาไทยทอล์คค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำมาม่าแห้งนะคะสูตรเกาหลีนะคะใส่ชีสเยิ้มๆกันนะคะเพื่อนๆทำไงนี่คือมาม่าที่เราแกะออกมาแล้วนะคะในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นเครื่องปรุงพร้อมน้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆนั่นเองนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปลงมือตั้งน้ำนะคะให้ร้อนนะคะเพื่อนๆแล้วเอาเส้นนะคะไปลวกนะ